เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำคามุยใน zoom นั่นเองอ่ะฮ่าทำยังไงนะครับ เรามาอยู่กับโปรแกรม kinemaster เนาะโอเค อย่างแรกเลยนะครับ ที่เราต้องทำคือเราต้องนำเขาเรียกว่าอะไรนะนำ วิดีโอเข้ามาก่อนนะครับ ก็คือบวกนะครับ รูปบวกตรงนี้เนาะกดติ๊กไปนะครับ ตรงนี้ปั๊บ ทำเป็น 16:9 นะครับ เพราะว่าในซูมมันก็เนาะเป็นแนวนอน ได้นะครับ เป็นแนวตั้งก็ได้เนาะแล้วแต่คนสะดวกนะครับเอาโฆษณาอีกเวรกรรม นะครับสักครู่หนึ่ง เอาออกไป จากนั้นครับก็ add นี่มาครับผมไม่ใช่ดาวน์โหลดสิ เอ้ยไม่ใช่ screen capture ด้วย ลา movie นะครับ เอาเป็นอันนี้ก็ได้ปั๊บปั๊บโอเคอ่ะขออภัยครับผม อาจจะเร็วไปสักนิดหนึ่งนะครับ เอามาแค่เดียวก่อน เอามาแค่เดียวก่อนเป็นคลิปหลักของเรานะครับ เป็นท่ากระถานินจาโชว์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 นะครับคาถานินจาปุ๊บแล้วก็ลุกออกไปนะครับ แล้วทำการหมุนเก้าอี้เนาะ หรือว่าจะไม่หมุนก็ได้นะครับ การหมุนเก้าอี้เนี่ย อันนี้คือผมทำลวกๆมากเลยนะ ที่ผมทำแบบจริงจังคืออยู่ในคอมนะครับ เพราะว่าในโทรศัพท์เนี่ยจะมีความสามารถต่ำกว่าในคอมนะครับ อันนี้คงรู้กันอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่าว่าทำยังไงนะครับ เราดูในคลิปก่อนเนาะ อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงคลิปนะครับ ปึ๊บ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  ปึ๊บนี่ครั้งสุดท้ายนะครับ ไอตอนตบมือครั้งสุดท้ายเนี่ย ตอนตบปุ๊บมันต้องปึ้งไปเลยนะครับ ปึ๊บ เนี่ยตบปั๊บนะ ปึ๊บ อย่างนี้นะครับทำไงนะครับ ก็คือให้เราไปที่ layer นะครับ แล้วไปที่ media ไปที่ สิ่งตรงที่เราเก็บ ไฟล์วิดีโอไว้นะครับ และพอเราได้เจ้าตัว green screen นี้มานะครับ ขอโทษนะครับอาจจะเร็วนิดนึงนะครับ ได้ green screen นี้มาเนาะ ไปดูที่ chroma key ครับ chroma key ก็คืออะไร เหมือนเป็นการเอาสีเขียวออกนั่นเองนะครับ กด enable เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันเป็นยังไง ปูอย่างนี้นะครับ เป็นอย่างนี้เนาะ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ความเนียนมันจะไม่ค่อยมีนะครับ ความเนียนมันจะไม่ค่อยมี เราเลยต้อง ลองแป๊บนึง เราต้องมาลองปรับเองนะครับ ว่าทำยังไงให้มันเนียนๆนะครับ ให้มันเนียนๆก็ประมาณ นี้ ไม่ต้องให้มันเข้มมากนะครับ ไม่ต้องให้มันเข้มมาก แล้วแต่คุณผู้ชมชอบนะครับ ว่าจะเอายังไงนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ลองดูสิปึ๊บ ควันมันอาจจะจางๆไปหน่อยเนาะ ลองปรับกันดูได้ครับผม ลองปรับกันดูได้นะ ประมาณนี้ ให้ควันมีสีฟ้าก็ได้ เท่ๆดีนะฮะ ควันมีสีฟ้านะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากได้แบบพวก green screen พวกนี้นะ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้ลิงก์ description นะครับ เพื่อไปทำการตัดต่อนะครับผม เดี๋ยวผมพยายามจะให้มันมีหลายสีเนาะ นี่แปะไว้เลยนะครับ ตรงกลางหน้าเลยนะครับ อันนี้ผมกำลังลุกเลยนะ ให้มันตอนตบมือนะตอนตบปึ๊บปึ้งอย่างเงี้ย ให้มันบึ้มไปเลยนะครับ ให้มันบึ้มเลย บึ้มยังบึ้มยัง ปึ้ง มันบึ้มช้าไปหน่อยนะแล้วก็ลองปรับดูครับ ปรับมันตรงนะดูก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ้งอย่างเงี้ยพอดีนะครับพอดีนะไอตอนตบเนี่ย ปึ๊บพุ่งขึ้นไป ตอนตบนะ ตึ๊บตบปุ๊บ เรากดที่คลิปวิดีโอเราหนึ่งทีนะครับเพื่อที่เราจะทำการตัดแล้วนะครับ กดที่กรรไกรนะครับกรรไกร ปั๊บ แล้วไงต่อครับ กด split at playhead ตรงนี้นะ ปาบ หนึ่งทีนะครับ แล้วก็ไปหาจังหวะที่เก้าอี้มันหมุนนะครับ หาจุดเริ่มต้นเนาะ หมุนหมุนตรงนี้เริ่มหมุนนะครับเราก็เอาประมาณตรงนี้แล้วกันเนาะตรงนี้แล้วกัน เหมือนเดิมนะครับกดคลิกที่วิดีโอหนึ่งที ไปที่กรรไกรไปที่ split at playhead นะครับอย่างนี้เลยนะครับ ยังไงต่อง่ายๆนิดเดียว ลบมันทิ้งครับ กดคลิกที่วิดีโอหนึ่งทีอันนี้คือแบบง่ายนะ กดถังขยะฝั่งนี้ครับผมถังขยะตรงนี้เนาะปั๊บหายไปนะครับ อันนี้คือแบบลวกๆก่อนนะดูก่อนดูก่อนดูก่อนลวกลวกเลยปุ๊บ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  ก็คือความเนียนจะไม่ค่อยมีนะครับ ความเนียนไม่ค่อยมีเนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาปรับแต่งความเนียนตามใจชอบนะอันนี้อยู่ที่ฝีมือของแต่ละคนแล้วนะครับว่า จะได้ประมาณไหนเนาะ พยายามให้พื้นหลังด้านหลังเรานะครับเป็นสีปกติมากที่สุดเนาะทั้ง2เฟรมนะครับเฟรมแรกกับเฟรมที่2นะครับให้มันเป็นสีใกล้เคียงกันเนาะเพื่อที่จะเกิดความเนียนนะครับ แต่ผมก็มีเปลี่ยนเป็นนิดนึงเนาะก็อาจจะ มีความผิดพลาดนะครับเดี๋ยวลองปรับดู อันนี้ไม่ได้ เลย ปั๊บ อาจจะสว่างไปสักนิดนึง ประมาณนี้ก็น่าจะได้นะ อันนี้มันเข้มไหมครับปกติหมอกไม่เข้มขนาดนี้โอเคครับผมเดี๋ยวตัดไปตอนที่เรา โอเคครับอันนี้เราก็ได้ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะเล่นให้ดูนะครับ ฟุบฟุบฟุบ ประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือแบบในโทรศัพท์นะครับอันนี้วิธีการเพิ่มความเนียนนะครับมีหลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการที่เราเอาแอนิเมชันนะครับคือ ใครที่หมุนเก้าอี้เร็วนะครับก็คือหรือว่าหมุนเก้าอี้ช้านะครับ นี่ครับผม หมุนนะตอนหมุนเนี่ยเห็นตอนที่เก้าอี้มันมาบังไหมตรงนี้ครับ คือตามหลักความเป็นจริงนะครับควันมันควรจะหายไปอยู่หลังเก้าอี้ถูกปะ ตรงนี้คือมันควรจะหายไปแล้วนะครับคือควันมันควรจะหายไปแล้ว ก็คือต้องให้มันเฟดเร็วๆนะครับ จะลดนี่ลงมา ประมาณนี้นะครับ จริงๆมันควรจะหายไปเร็วๆเลยนะประมาณนี้ช่วงนี้นะ นี่มันคือมันน่าจะไม่มีแล้วนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับผมเพื่อเพิ่มความเนียนนะครับอาจจะยืดมาสักนิดนึง แล้วก็ขยับไปข้างหน้านะครับอันนี้คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็ไม่เล็กน้อยหรอกเนาะบางคนก็อาจจะไม่รู้นะครับ โอ้ยอันนี้เร็วไปเดี๋ยวกลับก่อน ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับผมนี่คือการทำในโทรศัพท์นะครับและเราไปดูกันว่าวิธีการนำไปใส่ zoom ทำยังไงอันดับแรกนะครับก็คือกด setting นะครับไปที่วิดีโอ ขออภัยครับไม่ใช่ setting ไปที่บนขวานะครับไป export ปุ๊บ อยากได้คมชัดขนาดไหนก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยอันนี้ก็มันแค่ไม่กี่เมกเองครับผมเอาสุดเลยแล้วกัน50เมก <coughs> ขอโทษครับ รอ export หนึ่งอันนี้ไวมากครับผมมันไม่กี่วินะ รอสักครู่ครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยครับว่ามันเป็นยังไง นี่คือตัวอย่างคลิปครับ ไปดูใน video player แล้วกัน ดูตัวอย่างคลิปก่อนเนาะ ท่านจะโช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  นะครับ โอเคประมาณนี้เลยนะครับอ้าว ลืมเอาตัวเองออกนะ ลืม <laughs> เอาตัวเองออกนะตอนสุดท้ายอย่าลืมตัดออกกันด้วยนะครับผมตอนสุดท้ายเนาะอย่าลืมตัดตัวเองออกกันด้วยนะครับเวลาทำคลิปเนาะโอเคไม่เป็นไร อันนี้รีบหน่อยนะครับ
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ดูนะครับว่ามันใส่ยังไงได้บ้าง เรากด new meeting กันนะครับ เปิด meeting ขึ้นมา ปึ๊บนี่เลยอ่ะเห็นไหมพื้นหลังผมกำลังท่าอยู่ รอแป๊บใครขึ้นมาเนี่ยเฮ้ยใจเย็นไม่ใช่นะครับ วิธีนะครับใช้งานทำยังไง เนาะ ไปดูนะครับผม ตอนแรกที่เรากำลังเรียนนะครับ อันนี้คือสถานการณ์จริงเลยสมมติว่ากำลังเรียนนะ เราไปกดล่างขวาติ๊กขึ้นมาครับผม ชุด virtual background นะครับ แล้วก็เริ่มมาคลิปหนึ่ง ผมเลือกคลิปนี้แล้วกันนะครับ มันอยู่ใน background filter เนาะ ก็เลือกคลิปนี้ปุ๊บ เอาด้านไหนก็ได้นะครับ สักด้านหนึ่ง แล้วพอเสร็จปุ๊บยังไงต่อนะครับ เวลาเราจะโชว์ให้เขาดู เราปิดกล้องนะ ปิดกล้องเว็บแคมเราก่อน หรือว่าปิดกล้องจอคอมเราก่อนนะครับทำการ start video ไปแล้วครับอาจารย์ว้าว โอเคนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ พลังวาร์ปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเรานะครับ ต้องบังกล้องไว้ด้วยเนาะโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม see you again อย่าลืมนอนกันด้วยนะครับผม เจอกัน